SV คู่หนึ่งมาเปลี่ยนพื้น เละ ตุ่มเป๊ะ เราก็รื้อทิ้งหมดเลยนะ คิ้วเคิ้วเนี่ย มันพังหมดแล้ว เราก็ใช้คิ้วหนังแทนสวยกว่าเลยดูดีกว่า วันนี้ก็มาดูรองเท้าอีก คือมีคนคอมเมนต์กันมาเยอะนะว่ารองเท้าที่ส่งมาให้บางทำแต่ละคู่ก็แบบบางคนก็เรียกว่า ขยะแล้วแต่ว่าบางอ่ะเมื่อเขาส่งมาเราพอจะช่วยได้ก็ช่วยกันไปแต่ยอมรับว่าแต่ละคู่นี่แบบเละอย่างเนี้ย แต่ ที่สำคัญคือเราต้องลอกของเก่าออกให้หมดเพราะมันแข็งหมดสภาพ เรื่อง อย่างตัวนี้เราไปลอกออกหมดแล้วใช้เครื่องเจียร์ลอก พอลอกหมดเราก็ไว้โครงเดิมมันแล้วค่อย มาลงด้วยน้ำยา ลอกกัดอีกที ซึ่งปรับให้ยางตัวเนี้ย มันนิ่มขึ้นมาหน่อยเนี่ย พวกนี้สำคัญมาก อย่างคู่นี้ก็เหมือนกัน <coughs> เดี๋ยวต้องเปลี่ยน ใหม่หมดเลยเพราะว่ามันเละ เนี่ยอย่างคอนวูดเขาเนี่ยถ้าคนติดตามก็เห็นอยู่ เนี่ยก็ช่วยได้เยอะมากเลยนะ เห็นไหม คือทำรองเท้าเนี่ยมันต้องแบบ เข้าใจคีย์หลักมันเยอะๆ คือบางคนก็ จะว่าผม ทำรองเท้าแบบว่า สอนในการทำรองเท้าจริงๆอ่ะ คนที่ดูคลิปผมบางคนเขาก็โอเคนะเขาก็ไปต่อยอดทำเองได้แต่บางคนเขาก็ไม่เข้าใจเพราะผมไม่มีเวลามานั่งทำคลิปสอนผมจะทำงานไปด้วย ของบางอาจจะทำงานไปด้วยแล้วก็ บอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ทำเพราะว่าจริงการทำรองเท้ามันต้อง ลงมาลุยจริงๆอ่ะเพราะมันมีรองเท้ามันมีหลายเคสหลายแบบที่เราจะต้องแบบ เราไม่สามารถไปยึดติดกับ pattern เดิมๆได้ทุกอย่าง เพราะมันต้อง adapt และดัดแปลงไปเรื่อย แล้วรองเท้าแต่ละคนในอย่างมันเนี่ยแรกๆมานี่แบบ ทรงไม่ได้แล้วอะแต่เราก็ต้องมีหุ่นเห็นไหมอย่างเคสเล็กๆพวกเนี้ยเราต้องมีหุ่นเพื่อจะมาดึงให้มันเข้าทรงตอนแรกๆคือทรงมันเละหมดแล้วอะ เละตุ้มเป๊ะแล้ว แต่ก็บางคนก็ขอบคุณที่บางคนบอกว่าดูคลิปบางแล้ว สามารถไปต่อยอดได้บางคนบอกสามารถทำอย่างนู้นได้ทำนี่ได้ เหมือนน้องอีกคนบอกว่า ผมดูคลิปบางผมสามารถวางคิ้วรองเท้าเป็นอย่างเงี้ยก็ถือว่ามีประโยชน์แต่บางคนก็บอกว่า ดูไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย ซึ่งบางคนก็แล้วแต่นะ เพราะบางก็ ทำใน เคล็ดลับบางอย่างที่แบบว่าเช่นบางคนเขา ไม่เข้าใจพอเขาเห็นในวิธีการทำออกมาเขาก็จะเริ่มเข้าใจอะไรเงี้ย นะนานาจิตตังธรรมดา คนเรา อย่างเงี้ยเหมือนว่าเรา จะลงสีเงี้ย เราก็ต้องเอาน้ำยา กัด ให้มัน ของเขาออกก่อนคราบสกปรกคราบอะไรพวกนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาวางคิ้วแล้ว คือเราใช้คิ้วหนัง พอเราทำความสะอาดเสร็จเนี่ยเราจะวางคิ้วเราวางคิ้วใหม่เราก็ต้อง ไล่กาวก่อน เนี่ยเหรียญเลดวิงคู่นี้คงจะหล่ออยู่ ก็คือถ้ามันเป็นคุณภาพหนังมันยังโอเคอยู่นะไม่ได้แตกมากก็ ส่วนหนังแตกเนี่ยเราก็ ใช้กระดาษทรายเคลียร์ให้หนังมันเสมอก่อนแล้วก็ค่อยมาใช้ตัว ปรับสภาพอีกทีหนึง ปรับสภาพอีกทีนึง หนังนี้ดูด้วยนะ บางคนก็ไม่รู้จักหนังบางทีหนังแตกถ้าเป็นไม่ใช่หนังแท้แตกอ่ะจะปรับยาก คิ้วเราก็ต้องทาทำความสะอาดเสร็จแล้วต้องทาวางตัวเนี้ย ทากาวให้หมด เราก็มาวางคิ้ว คิ้วนี่เราดึงไม่ต้อง ตึงนะไล่ไปตามแบบ ตามธรรมชาติของมัน รองเท้าบางคู่มันก็ มาถ้าว่าแบบ ทรงเสียหมดแล้วอะ ต้องมาไล่มันใหม่ หลังจากเราย้อมเสร็จขัดเราก็รอแห้งเพื่อจะขัดเงาแล้วก็ใส่พื้นก็จบแล้วเนี่ย จากว่าที่มันเละๆมาตอนนี้ก็ กลับเป็นทรง ใส่พื้นก็ปกติเจียพื้นประกอบ แล้วก็ยึดทำไมเราต้องใส่โฟมตัวนี้โฟมตัวนี้มันจะช่วยยึดด้วยไงยึดตำแหน่งได้แน่นเข้าไปอีก นะนี่ก็ โอเคแล้ว คอนเวิร์ตเสี่ยวกีมาก็โอเคนะ ถ้าคนติดตามกัน ก็ช่วยได้เต็มที่อ่ะไอ้เทปพวกนี้มันเป็นสูตรเทคนิคเฉพาะตัวเด่นทำยากอยู่ ทำยากมากแล้วใช้ขั้นตอนเยอะมากแล้วก็ ต้องรอเซตมันหลายๆอย่าง แล้วบางก็ยังเน้นในความเป็น มันมี ทำนี่มี texture ของมันมั่งอยู่นะ ก็ช่วยได้ที่ช่วยนะจะทำให้พอใจทุกๆคน มันก็เป็นไปไม่ได้อย่างนี้ก็ยากแล้วหาช่างในประเทศไทยทำยากแล้วผมว่านะผมก็ไม่ใช่ว่าเก่งหรอกแต่ผมก็ว่านะ ช่างในประเทศไทยก็ มันจะมีสักกี่คน นะแล้วตัวเนี้ยทำยากไม่ใช่ง่าย โอเคนะครับ